สวัสดีครับน้องๆครับมาพบกันที่ topic ที่ 45 เนาะ topic ที่ 45 เนี่ยพี่จะมาสรุปสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับที่มักพบบ่อยในการสอบเข้าม.1 เนาะนะครับนะก็จะมีสามเหลี่ยม 2 รูปนี้ที่ออกบ่อยๆเลยนะครับรูปแรกครับก็คือสามเหลี่ยมด้านอะไรครับด้านเท่ารูปที่2ครับคือสามเหลี่ยมด้านอะไรครับด้านไม่เท่าเห็นไหมแต่คราวนี้ไอ้สามเหลี่ยมด้านเท่าและสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติในตัวมันเองจริงไหมแต่ว่าในคลิปนี้ใน topic นี้พี่จะพูดถึงพื้นที่ของสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนี้ที่น้องควรจะต้องสร้างโอเคปะนะครับอ่ะน้องรู้อยู่แล้วสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือด้านทุกด้านยาวทำไมกันหมดเท่ากันหมดงั้นจากรูปนี้ถ้าพี่ให้ด้านทุกด้านยาวเท่ากับใครครับ x เพราะฉะนั้นฮะน้องจะได้ว่าสูตรนะพื้นที่ สามเหลี่ยมด้านเท่าเนาะ น้องจะได้สูตรว่านะครับรูท3ครับส่วน4ฮะ คูณกับด้านในที่นี้พี่คือ x ถูกป่ะยกกำลังอะไรครับกำลัง2ฮะอ่ะนี่คือสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมด้านอะไรครับด้านเท่าเนาะอ่ะนี่คือที่น้องต้องรู้ โอเคไหมนะครับนะในขณะที่สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับกรณีที่น้องรู้ความยาวด้านทั้ง3ถูกป่ะก็คือยาว A ยาว B และยาวอะไรครับยาว C รู้เฉพาะความยาวด้านนะครับของสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเนาะโอเคไหมนะครับเราจะมีสูตรของมันนะครับก็คือสูตรพื้นที่นะ สามเหลี่ยมนะฮะด้านไม่เท่าเนาะ เราก็จะมีนะครับสูตรว่านะครับ square root ครับโอเคไหมนะครับ s ครับคูณ s ลบ a คูณครับ s ลบ b และก็คูณกับ s ลบ c ครับ ตรงนี้ฮะเอาใหม่นะสูตรนะครับคือ square root นะ s คูณ s ลบ a คูณ s ลบ b และคูณ s ลบใครครับลบ c อันนี้คือสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเลยครับด้านไม่เท่ากรณีที่เรารู้ความยาวด้านทั้งกี่ด้านครับ3ด้านคราวนี้น้องบางคนอาจจะสงสัยพี่ขา แล้วไอตัว s ตรงเนี้ย ไอตัว s ตรงเนี้ย เราจะหาได้อย่างไรโอเคไหมนะครับตัว s ตรงนี้นะขออนุญาตเขียนตรงนี้นะครับ s เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับด้าน a บวกด้าน b บวกด้าน c แล้วทั้งหมดนี้ครับหารด้วยเลขอะไรครับเลข2โอเคป่ะนะครับซึ่งนักคณิตศาสตร์ที่คิดสูตรนี้ขึ้นมานะ ไอฮีรอนนะครับหรือบางคนก็จะเรียกว่า Hero Formula นั่นเองโอเคป่ะนะครับนะอ่ะนะก็เขียนชื่อไว้หน่อยแล้วกันนะครับก็คือนายฮีรอนเนี่ยนะครับนะ นะฮะนะหรือบางคนก็จะเรียกว่าฮีโร่ก็ได้นะครับนะนั่นแหละฮะและนี่แหละครับคือสูตรพื้นที่สามเหลี่ยม2รูปแบบที่น้องจะต้องรู้นะก่อนที่น้องจะไปสอบเข้าม.1 นั่นเองครับ